ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในรถนะคะ เรากำลังจะขับรถไปที่เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนะคะ หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าหมู่บ้าน Langenbruck นะคะ เป็นหมู่บ้านที่ถือได้ว่าเป็น เขตที่สูงที่สุด ของเมืองบาเซลนะคะ เพราะว่าเมืองนี้หมู่บ้านนี้นะคะ เขาจะมีหิมะ ค่อนข้างเยอะค่ะ เมื่อเทียบกับเมืองอื่นในบาเซิลแลนด์นะคะ ซึ่งเรากำลังจะไป เป็นวันที่ สองนะคะ เพราะว่าวันเมื่อวานนี้เราไปมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าหิมะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ หิมะเยอะกว่าเมื่อวานนะคะ เราก็เลยจะ มุ่งหน้าไปที่นั่นนะคะ ว่าหิมะวันนี้ค่ะ จะเยอะมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ จะมีคนไปเล่นหิมะวันนี้กับเราไหมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะคะ ว้าว โจ เจอรถตักหิมะค่ะกำลังตักหิมะเลย โห ขาวไปหมดเลย นี่ยังมีหิมะตกนะคะ แต่ว่าไม่แรง น่าจะไม่แรงเท่ากับเมื่อเมื่อคืนนี้ ว้าว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เดินอยู่ที่เมืองลังนี้นะคะ
เมือง Langenbruck
เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในเขตบาเซลนะคะ เป็นเมืองที่คนส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไปขึ้นเขาไกลๆเนี่ย เขาก็จะมาเล่นสกีกันที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีลานสกีให้เล่นสกีนะคะ อย่างวันนี้ค่ะ หิมะตกเยอะมาก ขณะนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ที่นี่เหมือนวันเดอร์แลนด์เลยนะคะ เหมือนแบบไม่ใช่เมืองธรรมดาเลยอะค่ะ เพราะว่ามันปกคลุมไปด้วยสีขาวทั้งหมดนะคะ เหมือนแบบ magic ดูสิคะ แล้วก็เงียบมากด้วย ที่นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาที่นี่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนพื้นที่นะคะ แล้วก็คนที่แบบอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เท่านั้นที่มาเที่ยวที่นี่ สโนว์แลนด์ และก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ไกลบ้านค่ะ แค่แบบขับรถไม่ถึงสิบไม่ถึงยี่สิบนาทีก็ถึงที่นี่แล้วค่ะ ดูนะคะว่าหิมะมันจะหล่น จากต้นไม้หรือเปล่า one two three สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศนี่เหมือนฝันเลยนะคะ เสียดายที่ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย ไม่งั้นจะสนุกมากกว่านี้ อากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะหนาวเวลาที่แบบหิมะจะตก แต่ถ้าเกิดมันตกแบบนี้แล้วเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้หนาวมากละ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน ดูสิคะ สวยมาก ตรงนี้เพิ่งจะตกใหม่ค่ะ กำลังนุ่มเลย ว้าว ที่ได้ยินเสียง เอ่อ เหมือนรถยนต์ทำงานนั่นก็คือเป็นรถตักหิมะนะคะ เห็นไหมคะ ไกลๆนู่น เพราะตอนนี้ก็หิมะเริ่มตกลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ถนนมันก็จะปกถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ถ้าเกิดรถยนต์ก็จะไม่สามารถแบบขับได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาตักหิมะเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ รถตักหิมะ นี่ค่ะ นั่นนะคะ อือฮึ เห็นบรรยากาศมีแต่หิมะอย่างนี้นะคะ บางคนอาจจะคิดว่า โอ้โห คงหนาวมากเลยใช่ไหม อุณหภูมิแบบติดลบเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้อุณหภูมิตอนนี้เลยนะคะ ก็คือศูนย์องศา ถ้าเกิดเราเตรียมตัวพร้อม มีพวกฮีทง Heattech มีอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ยากนะคะ มันก็ไม่ได้หนาวมาก เราสามารถแบบเล่นหิมะ เล่นกิจกรรมได้ปกติเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย อันนี้ก็คือเป็นถนนที่ที่เขาใช้ปกติแล้วก็จะเป็นทางที่เขาเดินเขานะคะ แต่วันนี้ก็คือเต็มไปด้วยหิมะค่ะ ดูสิคะ ว้าว สวยมากค่ะ แล้วก็เงียบสงบมากจริงๆ ถ้าเกิดมีคนที่บ้าน มีเพื่อนๆ มีญาติพี่น้องมาคงจะดีกว่านี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นบรรยากาศแบบว่าสวยแต่เหงาๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ว้าว ว้าว หิมะตกพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอดีลมพัดมาแล้ว เอ่อ ต้นไม้นะคะ มันเขย่านะคะ ก็เลยกลายเป็นเหมือนหิมะตกอีกรอบนึงเลยตอนนี้หิมะก็เริ่มตกหนักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถ แล้วก็ไปเดินอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ไปดูฟิลที่วิวที่แตกต่าง ตามมาค่ะ อันนี้เหมือนอุโมงค์หิมะเลยค่ะ วะหนึ่ง สอง สาม อันนี้คือต้นสนนะคะ พอเขาโดน หิมะคลุมเนี่ย ก็จะสวยอีกแบบนึงเนาะ ดูสิ